มี A พูดว่า I don't like this movie แปลว่าอะไรอันนี้
I
เออ I don't like this movie
Movie.
และ B ตอบว่า neither do I
ตัวไอไม่มี รวมเดียวกับกาแฟ ก็มี
Neither do I แล้วเขาถามว่า ผู้ชาย อันนี้คือผู้หญิง อันนี้คือผู้ชายนะเขาถามว่า What does the man mean? What does the man mean? หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่ายังไงอ่ะ Neither do I หมายความว่า เฮ้ย so do I แปลว่าอะไร so do I
ฉันก็ด้วย
เออ so do I แปลว่าฉันก็ด้วย แต่ถ้า neither do I คืออะไร
ไม่
ฉันก็ไม่ ฉันก็ไม่ชอบด้วยเช่นกัน โอเคไหมคะ ฉันก็ไม่ชอบด้วยเช่นกัน นี่คือคำว่า neither do I จำไว้นะคะ ถ้าเราจะบอกว่า เฮ้ย เราก็ชอบ เราก็ชอบด้วย เป็นประโยคบอกเล่า เราจะใช้ so do I นะคะ so do I แล้วถ้าเกิดว่าไม่ชอบ แล้วบอกว่าไม่ชอบเหมือนกันจะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ คือ neither do I เอาใหม่ ถ้าพี่พูดว่า I like the movie หนูจะบอกว่าหนูก็ชอบด้วยเหมือนกัน หนูจะพูดว่าไง
Neither do
เออ I like this movie. I like this movie หนูต้องตอบว่า so do I. I like this movie, so do I ประโยคบอกเล่าใช้ so โอเคไหมแต่ถ้าเกิดบอกว่า I don't like this movie, I don't like หนูจะตอบว่า neither do I get เปล่า เออ get นะ get นะ การตอบรับมีสองอย่างค่ะ โอเค ดูนะคะ I like this movie. I like this movie อ่ะ ฉันก็ชอบด้วยพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ so อะไรคะ so อะไรคะ so do I นะคะ แล้วถ้าเราบอกว่าฉันไม่ชอบล่ะคะ I don't like อ่ะ เป็น I don't like นะ ไม่เขียนแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเกินกระดานนะ I don't like อ่ะ คนที่จะไปตอบมาก่อนเลย คนที่จะไปแล้ว ฉันก็ไม่ชอบด้วยเช่นกันตอบว่า neither do I โอเค อ่ะ พี่เพิ่มอีกอันหนึ่งค่ะ เราจะพูดว่าอันนี้ก็ได้ค่ะ I don't either ดูนะคะ ใช้คำว่า I don't either ก็ได้ นะคะ เห็นไหม เห็นไหม So จะใช้กับประโยค บอกเล่าในขณะที่ neither กับ either นะคะ จะใช้กับประโยค เออ ประโยคปฏิเสธค่ะ